มันเป็นไม่หนักเท่าไหร่ เป็นหาย
หมอเอ็กซเรย์ป่ะ
ครับ
เอ็กซเรย์ก็บอกว่าเป็นไง
เขาบอกว่า มันเป็นปวดท้องเฉย
หมอบอกเป็นปวดท้องธรรมดาเฉยๆ
ครับครับ
ไม่มีอะไร
ก็ฉีดยาแล้วก็กลับ
แล้วปวดทีในกี่ชั่วโมง
ก็
นานไหมเวลาปวดอ่ะ
ชั่วโมงน่าจะชั่วโมง
ชั่วโมงบิดไปบิดมาแล้วก็หาย
ครับ ครับ
หายแล้วอีกกี่วันถึงจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ไปโรงพยาบาลมันไม่ได้เป็นถ้ามันเป็นมันปวดมากมันเป็นนิดนิดนิด
อาทิตย์หนึ่งปวดครั้งหนึ่งได้ไหม
น่าจะประมาณนั้นครับมันไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักเหรอ
ครับ
วันพระวันโกนปวดหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยได้เป็นครับบางทีนานๆมันจะเป็นที อย่า ไอ้
ผีอยู่ในท้องเหรอ
ไอ้ยะ
ขยับไปใกล้ๆหน่อยตรงพ่อเอื้อมสุดเอื้อมแล้ว
คือมันเอาหัวมันนี้
เหยียบเข้าไปใกล้แล้วเอาหัวมันนี่
เดี๋ยวเข้าไปใกล้หลวงพ่ออีก
เออนั่นแหละ
ถือว่า
โอ้
มันเหล็กแหลมแทงเข้าไปเหรอ หรือมันร้อน
มันไม่ผม
เจ็บแบบไหน
ยะ
เวลาหลวงพ่อจิ้มเจ็บแบบไหน
มันเจ็บผม
เจ็บเลยเหรอ
ครับ ไอ้ โอ้ อาบโอ้ ยา โอ้ ใหญ่ ไอ้ยา โอ้ย
เอามือออก
โอ้ เฮ้ย อา ว้า
เอาเข้าหดมือหดแขนมา เออนั่นแหละ
โอ
จับ้ไว้เนี่ยจับไว้เออ
โอ้ยยังไม่ได้ โอ้ย
ร้อน
เอาตั้งท่าใหม่ดิ
ตั้งท่าใหม่
นอนหงายไปเลย
นอนหงาย
เอาหัวไปฝั่งนี้
ก็ นอนเอาหัวหันไปตรงนู้น
เอาหัวไปฝั่งนู้น
เอาเท้ามานี่ นอนชิดๆด้วย
ตะแคงไปฝั่งนู้น
เจ็บไหมมันร้อนไหม ร้อนเจ็บหลวงพ่อ
โอ้ มันเลย
ร้อนเหมือนเหล็กเผาไฟปะ
เจ็บ ด้วย เออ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  อาจารย์หลวงพ่อจ้า ว้าเออเออ อ๋อ ว้าเออ เออไอ้เหี้ยเย่ อ่า เออ ว้า ยา โอ้
แล้วแบบไหนมันเหล็กเผาไฟจิ้มเหรอ แสบปะ
ครับ
ครับ ร้อนออกแสบออกแสบออกร้อนเนาะ
ร้อนเหมือนไฟ
ใช่ครับ
อ่า ถ้าไม่มีอะไรมันจะร้อนเหมือนไฟจี้ตา
หลวงพ่อมีจิ้มไม่ได้เอาไฟจิ้ม <laughs> นี่อะ
ครับ
แล้วในกรณีร้อนนี่เป็นอะไรหลวงพ่อ
นะ
กรณีแบบร้อนๆนี้มันคืออะไรอ่ะ
ผีบางตัวมันต้องใช้ไฟ มันต้องใช้
อ๋อ
คือมันจะแพ้ ไฟ
ครับ
อะไรวะ ไฟพญายมราช
อ๋อ
บาง อย่างมัน แพ้ วชิราวุธ เหมือนกับสายฟ้าฟาดเป็นพวกคมดาบ คมมีด
อืม
บางทีก็เป็นจักร บางทีก็เป็นแห้งเหือด อันนี้มันร้อนลุกเป็นไฟ เบาอย่าง
ครับบ้าครับ บ้า ครับ
เบาอ่ะ
บ้าครับ
ผีมันหมดแรงไง
ครับ
ผี
คนที่บนในพงหมดเลย
ก็
ผีก็หมดคนก็หมด
อยู่กันมานานไง
ยังเพราะว่าถูกผมเคยไปหลวงพ่อที่ประมาณเขาบอกผมว่า ต้องเอา น้ำดิน ที่บ้านน่ะน้ำมันน้ำบันดาลพอ ถูกครบให้ครบบ้านละหนึ่งบันดาลจุดคอไว้
น้ำบาดาลเหรอ
น้ำบันดาลกินน้ำบันดาลห่วงข้าวน้ำบันดาลอยู่ ที่บ้านนู่น หลวงพ่อนั้นบอกว่าให้ผมเอามาเจ็ด น้ำบาดาลแล้วก็เอาเ
เจ็ดบ่อ
เจ็ดแห่ง
จ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแห่ง
เจ็ดบอเจ็ดแห่ง
เจ็ดครับครับ
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าเอา แบบที่พม่าที่เขา เอาไว้ผูก ขันครูอะไรคุยมะพร้าวครับคุยมะพร้าวอะไร
ขันครู
ก็เลยผม
ไม่ไปหรอก
ไม่ได้ไปไกลจากงอก็เลยผมก็กลับมาอยู่นี่เลยครับ
เนี่ย